สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในสนามซ้อมนะครับ แล้วก็ นี่น้องๆนะฮะ ซ้อมนะเตรียมตัวไปวิ่งนะครับ เตรียมตัวซ้อมแบดนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ อันดับหนึ่งของแบดมินตันที่เราขาดไม่ได้คือลูกแบด nologo นะครับ อันนี้ทาง ผมมานำเข้าเองนะครับ เราผลิตขึ้นมาเพื่อเอามาเป็นลูกซ้อมนะครับ ไม่ได้ติดสติกเกอร์ไม่ได้ติด ยี่ห้อนะครับ เลยทำให้ มันลดต้นทุนนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยดีขึ้นและลดต้นทุนนะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ มีผมเจ้าเดียวนะครับ เราไม่ได้ให้เจ้าอื่นนะครับ สั่งตรงนี้เราอย่างเดียวนะครับ เพราะ ของเราไม่เหมือนใครนะครับ ขนเป็นขน หนามากนะครับ นี่ ครับ เอาไปใช้ซ้อม เอาไปใช้น็อก เอาไปใช้ปล่อยได้เลย นะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นก๊อกแท้ด้วยนะครับ ดูขนนะครับ เป็นไงครับ ขนหนาไหมครับ ขนหนาก้านหนาไหมครับ ขนเต็มด้วยนะครับ มันมีใบเต็มกับใบเสี้ยวนะครับ อันนี้ใบเต็มนะครับ ลูกใหม่ขนหนา นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูให้น้อง จะมาตีให้น้องๆดูกันนะครับ นี่นะครับ มีอีกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชมคลิปไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนนะครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับ นี่ครับผมให้ดู ข้างในมีฟอยล์นะ เรามีอยู่เจ้าเดียวนะครับ ถ้าทุกท่านอาจจะเห็นว่าลูกหลอดแบบนี้มันมีเยอะนะครับมันมีคนขายเยอะ มันไม่ยากครับ มันก็แค่มันเป็นหลอดเปล่าครับ หลอดกระดาษเปล่าไม่ได้เอาอะไรหุ้ม แต่ข้างในอ่ะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งทางผมอ่ะเคยลองสั่งเจ้าอื่นมาแล้ว ซึ่งมันไม่ทนนะครับ แล้ว มันไม่ทนกว่า ขนมันบางกว่าครับ ขนไม่สวยนะครับ อันนี้เราคัดมาเองนะครับ นี่ครับ ใหม่กาวเนี่ยก้านหนามาก ดูนะครับ ก้านหนามากนะครับ แนะนำ นะครับ เอาไปใช้ซ้อม เอาไปใช้ปล่อยลูกนะครับ เอาไว้ตีกันเอง นะครับ แต่ไม่ได้แนะนำแบบเอาไปตีกวนรุนแรงนะครับ ก็อย่างที่บอกราคา300 บาท นะครับ จะไปตีเสมอตัว500 600เนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ถามว่าตีได้ไหมตีได้ นะครับ เอาไปน็อกได้ตีได้ตีเกมเบาๆได้นะครับเดี๋ยว เราตามชมกันนะครับ นี่นะครับผมให้ดู ลูกเสิร์ฟก่อนเลยนะครับดูวิถีลูกนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลงในจุดเดิมนะครับ นี่ต้องบอกกันว่าที่เราซ้อมเนี่ยเป็นสนามกลางแจ้งนะครับใต้ทางด่วน นะครับ นี่ครับลูกลงในจุดเดิมนะครับ ขนค่อนข้างดีมากนะครับ แกว่งน้อยมากนะครับเนี่ยถ้าไม่แกว่งไอ้ลงในจุดเดิม นะครับ นี่ขนาดอุปสรรคเป็น ลานกลางแจ้งนะครับ นี่คือการเสิร์ฟนะครับ
มีที่ปักไปนะทุกคน
ไปตบแล้วเข้า โอเคครับ อันนี้ก็หลังจากจบการ ปล่อยลูกนะครับ นี่เราก็จะเก็บลูกแล้ว มาดูดิวันนี้ลูกเป็นไงพังไหมคะ นี่นะครับ นี่นะครับหลังจากการปล่อยแล้วใช่ไหมปล่อยเป็นแบบนี้นะ
ยังเหมือนเดิมอยู่แต่มันจะเปื้อนสีของไอ้พื้นที่มันเน่าๆนุ่มๆ
นะครับเนี่ย
เอาละ
ครับเนี่ยผมว่าใช้ปล่อยนะครับ5หลอด เดี๋ยวเราจะเพิ่มไปเป็น10หลอดบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ นี่ครับปล่อยนะครับจากคลิปเลยเต็มๆเนี่ยให้ดูเลยนะครับ โอเคครับสั่งกับผมครับผมขายอยู่เจ้าเดียวนะครับผมขายอยู่เจ้าเดียวผมย้ำเลย นะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมจะขึ้นด้านล่างไว้เลยว่าสั่งที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ขอบพระคุณมากครับ